คุณแม่มาทำอะไรครับที่นี่
อ๋อ วันนี้มาเที่ยวสะหวันฟันเฟสค่ะ ที่สะหวันนะเขตนะคะ
แล้วประทับใจอะไรบ้างครับ
ประทับใจเหรอคะ ก็คือความสวยงามนะคะ อันดับที่ 1 อ่ะ เราต้องข้ามสะพานแห่งที่ 2 ที่อยู่ที่ฝั่งมุกดาหารเนี่ย อันดับที่ 1 เลยนะคะ ต้องข้ามจากมุกดาหารนะคะ มาที่สะหวันนะเขตนะคะ แล้วเราจะเจองานสะหวันฟันเฟส ซึ่งเขาจะจัดตั้งแต่วันที่ 24 เขาบอกว่าจะอยู่ 7 มื้อ 7 มื้อ 6 คืนนะคะ ซึ่งก็จะมีไป 24 25 26 27 28 29 ประมาณ 29 นะคะ แล้วก็จะเป็นถนนคนเดินแบบนี้ แล้วก็จะมีทั้งของกิน แล้วก็จะมีเรื่องของศิลปวัฒนธรรมที่เข้ามานะคะ มีตึกเก่า มีบ้านซึ่งเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ แล้วก็มีผู้คนดีกว่า ผู้คนที่เป็นคนลาวที่แต่งตัวสวยมากเลยค่ะ แล้วมี Miss Universe ปี 2022 ที่เป็นผู้หญิงลาวที่ไปอยู่ที่อเมริกานะคะ สวยมากๆ เลยค่ะ โอ้ย ประทับใจค่ะ สะหวันฟันเฟสครั้งที่ 3 ค่ะ
เดิน เดิน เดินครับ
เราต้องไปที่ร้านอาหารก่อนค่ะ
เขาบอกว่าจะให้พี่ไปชิมอาหารที่เป็นอาหารที่เป็นวัฒนธรรมท้องถิ่น เสร็จแล้วจะมีรำวง อันนี้ยังไม่ใช่ดินเนอร์นะ เขาบอกนะ บอกว่าพี่จะได้กินแบบเหมือนโตก โตกของลาวนะคะ แล้วก็มีรำวงหนึ่งรอบนะคะ แล้วถึงจะพาไปกินอาหารจริงๆ ค่ะ ตรงนี้อะไรคะ เป็นตรอก เป็นซอก เป็นซอย สวยจังเลยค่ะ สวยจังเลยค่ะ แฮมเบอร์ โอ้ 29,000